สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ อยู่กับดาวเรืองคำนวณหวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ เลขทุกเลขเป็นการคิดคำนวณเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้สองตัวบนชุดเดียวประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสี่ สถิติยังเดินดีต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดคำนวณกันสูตรนี้ดาวเรืองจะคำนวณ ย้อนหลังกันทั้งหมดสามงวดเพื่อจะหาค่าของงวดประจำวันที่ หนึ่งมีนาคม บรรทัดแรกนำรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตั้งตามด้วยเลขท้ายสองตัวแล้วบวกห้าคงที่เพื่อจะหา หลักหลักสิบเพื่อหาค่าของหลักสิบบรรทัดที่สอง นำรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตั้งตามด้วยเลขท้ายสองตัวแล้วบวกห้าคงที่เพื่อจะหาค่าหลักหน่วย มาเริ่มกันเลยนะคะแปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหก เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า สามครั้ง เท่ากับสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกห้า เป็นสี่สิบเก้าเราใส่เก้าหลังค่ะ บรรทัดต่อมาค่ะแปดบวกกันสองครั้งเท่ากับสิบหก สิบหกบวกศูนย์ไม่มีค่าสิบหกมาบวกสามแทนเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบ สามสิบบวกห้าเป็นสามสิบห้า เราใส่ห้าหลังค่ะ ดาวเรืองคำนวณได้เก้าห้า เรามาตรวจผลรางวัลสองตัวบนกันนะคะ เก้าห้าเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ งวดถัดมาค่ะสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ สิบบวกห้า สอง สามครั้ง เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้า เป็นสามสิบเราใส่ศูนย์ หลังค่ะ หลักหน่วยค่ะ สามบวกกันสองครั้งเป็นหก หกบวกแปด เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่ เป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้าเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกห้าคงที่เป็นสามสิบเจ็ดเราใส่เจ็ดหลังค่ะ ดาวเรืองคำนวณได้ศูนย์เจ็ดนะคะ ตรวจผลรางวัลกันเลยค่ะ สองตัวบนศูนย์เจ็ดเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ มาดูงวดถัดมาค่ะ เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสาม เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ด สามครั้งนะคะ เท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกห้าเท่ากับสี่สิบเราใส่ศูนย์หลังค่ะ บรรทัดต่อมาค่ะ เก้าบวกกันสองครั้ง เป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสอง เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ด เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกห้าเท่ากับสามสิบสามเราใส่สามหลังค่ะ ดาวเรืองคำนวณได้ศูนย์สาม ตรวจผลรางวัลกันเลยนะคะสองตัวบนศูนย์สามเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยค่ะ มาดู งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกเก้า สามครั้ง เท่ากับสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกห้าเท่ากับสี่สิบหกเราใส่หกหลังค่ะ มาดูหลักสิบนะคะ หลักหน่วยนะคะ ขออภัย สี่บวกกันสองครั้งเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบ สิบบวกสี่เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกเก้า เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้า เท่ากับยี่สิบแปด เราใส่แปดหลังค่ะ สูตรนี้ดาวเรืองคำนวณได้หกแปด เผื่อท่านใดชอบก็สามารถตามได้นะคะ หรือถ้าท่านใดไม่ชอบก็ผ่าน ต้องรอลุ้นผลกันว่าประจำว่างวดวันที่หนึ่ง หวยออกวันที่หนึ่งมีนาคมนี้จะออกหกแปด ตามที่ดาวเรืองได้คำนวณไหม แนวทางคำนวณหวย แนวทางสูตรคำนวณหวย เผื่อท่านใดชอบก็พิจารณา ถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้ ผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลสถิติย้อนหลังเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล สำหรับคลิปนี้ดาวเรืองขอลากันไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเลขมงคล อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคล โชคดีทุกๆท่าน ขอบคุณค่ะ